เอ ไอ เอ กลุ่มบริษัทประกันชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เริ่มก่อตั้งณมหานครเซี่ยงไฮ้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง มีบริษัทในเครือรวม สิบแปด ประเทศ เริ่มดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และครองความเป็นผู้นำด้านธุรกิจประกันชีวิตมานานกว่า แปด ทศวรรษ มอบความคุ้มครองแก่ลูกค้าบุคคลกว่า ห้า ล้านคน ผ่านกรมธรรม์กว่า แปด ล้านฉบับ และลูกค้าองค์กรอีกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์กร ครองส่วนแบ่งถึง หนึ่งในสาม ของกรมธรรม์ประกันชีวิตในประเทศไทย เรามีพลังตัวแทนที่มากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คน โดยมีตัวแทนผู้พิชิตคุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม หรือ เอ็ม ดี อาร์ ที กว่า สามพัน คน ถือเป็นจำนวนที่มากที่สุดในประเทศไทย เอ ไอ เอ นำเสนอผลิตภัณฑ์และโซลูชันที่ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพ และการวางแผนทางการเงิน เพื่อชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่ง ผนวกนวัตกรรมด้านดิจิทัล และพันธมิตรที่แข็งแกร่ง พร้อมยืนหยัดเคียงข้างการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ภายใต้หลักธรรมาภิบาล ให้คุณอุ่นใจด้วย Total Health Solution การดูแลสุขภาพแบบครบวงจร ทั้งประกันสุขภาพและประกันโรคร้ายแรง ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมยามเจ็บป่วย และรับมือกับเหตุไม่คาดฝันจากโรคร้ายแรง พร้อมบริการเสริมด้านสุขภาพที่มากกว่าความคุ้มครอง กับ เอ ไอ เอ Vitality โครงการที่สร้างแรงจูงใจในการดูแลสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ หรือวางแผนการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยบริการพิจารณาความคุ้มครองก่อนการผ่าตัด และบริการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคล มั่นใจกับ Total Wealth Solution ด้วยบริการวางแผนทางการเงินที่มากกว่าความคุ้มครอง เพื่อสะสมทรัพย์ เกษียณอายุ หรือส่งต่อความมั่งคั่งให้คนที่คุณรัก กับโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้น ด้วยผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบการลงทุน เอ ไอ เอ Unit Link ที่ครองสัดส่วน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดประกันชีวิตควบการลงทุนในประเทศไทย บริหารงานโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ ไอ เอ ประเทศไทยจำกัด ที่มาพร้อมกับ เอ ไอ เอ Invest Pro ตัวช่วยด้านการลงทุน เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ยั่งยืน จับมือกับพันธมิตรชั้นนำระดับโลก เสริมทัพด้วยทีมที่ปรึกษาด้านประกันชีวิตและการเงินมืออาชีพ เอ ไอ เอ Financial Advisor จำนวนมากที่สุดในประเทศกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน AIA เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี เพื่อสร้างประสบการณ์ด้านการบริการแก่ลูกค้าให้สะดวก ง่าย และปลอดภัย ผ่านแอปพลิเคชัน AIA Plus รวมบริการสำหรับลูกค้าแบบครบวงจร พร้อมเข้าถึงสิทธิประโยชน์และรับเอกสิทธิ์เหนือระดับผ่าน AIA Prestige และบริการดูแลสุขภาพ AIA Vitality เพียงปลายนิ้วสัมผัส A-Life Powered by AIA ที่ปรึกษาและให้คำแนะนำด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เพื่อคุณและทุกคนในครอบครัว AIA One รวมฟีเจอร์อย่างครบครัน ให้ตัวแทนสามารถอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น AIA ร่วมมือกับพันธมิตรชั้นนำ เพื่อช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมาใส่ใจและดูแลสุขภาพในทุกๆวัน นอกจากนี้ AIA ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล ด้วยการเดินหน้าสู่การเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้าน อี เอส จี การันตีความเป็นผู้นำในธุรกิจประกันชีวิตด้วยรางวัลจากองค์กรและสถาบันชั้นนำทั้งในระดับประเทศและระดับสากล AIA ยังคงยืนหยัดในฐานะบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศ พร้อมมุ่งมั่นสนับสนุนให้ผู้คนกว่าพันล้านคน มีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นตามคำมั่นสัญญา Healthier, Longer, Better Lives.